สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้นะคะก็อยู่กับครูหมงอีกเช่นเคยนะคะ ในวิชาทัศนศิลป์ วันนี้นะคะ หัวข้อที่ครูหมงจะมาสอนก็คือเรื่องของการออกแบบสัญลักษณ์นั่นเองค่ะ ความหมายของสัญลักษณ์เนี่ยก็คือสิ่งที่นักออกแบบเนี่ยสร้างแล้วก็ออกแบบขึ้นมานะคะ เพื่อทำให้มนุษย์เนี่ยเข้าใจกันและกันสื่อสารตรงกันมากขึ้นผ่านรูปภาพหรือว่าข้อความสั้นๆค่ะอ่าแนวทางการออกแบบสัญลักษณ์นะคะก็คือนิยมใช้รูปทรงที่เรียบง่าย มีสีไม่กี่สี แล้วก็เป็นสิ่งที่สามารถเข้าใจได้ร่วมกันนะคะ โดยอาจจะใช้ในเรื่องของธรรมชาติและก็สิ่งของรูปร่างเรขาคณิต และก็ตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขค่ะ โดยการออกแบบสัญลักษณ์นะคะ เราต้องคำนึงถึงหลักองค์ประกอบศิลป์อย่างมากๆๆๆๆๆนะคะ เพราะว่าหลักองค์ประกอบศิลป์นะคะ จะช่วยทำให้เราเนี่ยออกแบบสัญลักษณ์ได้เรียบง่าย ทำความเข้าใจง่าย แล้วก็ตรงจุดประสงค์ค่ะ และองค์ประกอบศิลป์แรกนะคะ ก็คือเอกภาพนะคะ หรือว่าความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ความสอดคล้องกลมกลืนที่เป็นหน่วยเดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ อย่างเช่นโลโก้สีฟ้านะคะ โลโก้สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการขายสัตว์ การรักษาสัตว์ หรือว่าอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะใช้คำว่า pet shop แล้วก็ I love animal นะคะ ถ้าเขาใช้คำว่า I love duck หรือว่าอะไรอย่างนี้เนี่ย มันอาจจะสื่อไม่ถึงแบบสัตว์ทั้งหมดนะคะ แล้วเรื่องราวของเขาเนี่ย การใช้รูปของเขาเนี่ย ก็จะใช้เป็นรูปชิวาว่า รูปแมว รูปหมานะคะ ก็จะเป็นสื่อถึงสัตว์ที่เป็นตัวเล็กๆนั่นเองนะคะอ่า ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของความสมดุล ความสมดุลเนี่ยก็คือความเท่ากันนะคะ โดยสมดุลเนี่ยก็จะมีแบบว่าทั้งสมดุลที่สมมาตรแล้วก็สมดุลแบบอสมมาตรนะคะ ทั้งเท่ากันแบบเหมือนกันเป๊ะๆกับเท่ากันที่ไม่เหมือนกันเป๊ะๆนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นสมดุลเท่ากันตามความรู้สึก อาจจะมีสีที่ถ่วงดุลสมดุลกัน อย่างเช่นภาพนี้ ภาพของรูปวีซ่านั่นเองนะคะ ค่ะ พอเราตัดแบ่งบนล่างแล้วก็ซ้ายขวานะคะ ก็จะได้น้ำหนักที่เท่ากัน ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆก็ตามนะคะ ต่อไปความกลมกลืน ความกลมกลืนนะคะ คือการนำทัศนธาตุมาจัดองค์ประกอบให้มีความประสานกลมกลืนกันนะคะ โดยไม่ว่าจะเป็นการกลมกลืนของเส้นรูปร่างรูปทรงนะคะ อ่า ดูตัวอย่างอย่างเช่น รูป Wi-Fi แล้วกันค่ะ รูป Wi-Fi นะคะ ก็จะมีเส้นที่เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ต่อกันไปนะคะ มีความกลมกลืนหรือว่าการทำซ้ำของเส้นที่เหมือนกันนั่นเองเนาะ ต่อไปนะคะ การออกแบบโลโก้สำหรับการตลาดอ่าการออกแบบโลโก้สำหรับการตลาดเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะ โดยเฉพาะในยุคนี้นะคะ ยุคของออนไลน์ช้อปปิ้งนะคะ การออกแบบภาพลักษณ์ของแบรนด์หรือว่าการออกแบบโลโก้เนี่ยมีความสำคัญ แล้วก็มีความจำเป็นในการออกแบบอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูก็จะมา สอนวิธีการออกแบบโลโก้การตลาดยังไง ให้ตรงจุดเป้าหมาย แล้วก็ยอดขายปังๆแน่นอนค่ะ ค่ะ เรามาดูพื้นฐานการออกแบบโลโก้สำหรับการตลาดกันนะคะ พื้นฐานเรามีอะไรบ้าง หนึ่งก็คือแนวคิดของร้าน แนวคิดของร้านเนี่ยอาจจะระบุว่าร้านเราเนี่ยขายอะไร มีความเป็นมาอย่างไงแบบสั้นๆนะคะ ขายอะไร มีความเป็นมาอย่างไง แล้วก็จุดเด่นของเราเป็นแบบไหน สองก็เลยนะคะ ก็คือที่สำคัญเลยคือกลุ่มเป้าหมาย กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเป็นเพศหญิง เพศชาย อายุเท่าไหร่ อาจจะอายุสัก ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี โดยแกปของอายุนะคะ ห้ามเกิน สิบ ปีค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ย คุณครูเนี่ยแนะนำให้กำหนดเป็นคำๆ อ่า เป็นคำๆมาประมาณสัก สาม คำว่าเราอยากจะได้ภาพลักษณ์ของแบรนด์แบบไหนนะคะ เอกลักษณ์ของแบรนด์อยากจะให้แบรนด์เนี่ยมีลักษณะเป็นแบบไหน มี ภาพลักษณ์หรือเอกลักษณ์ยังไงก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อ่า แนวคิดของร้านของครูหมงนะคะ แนวคิดของร้านของครูหมงเนี่ยชื่อแบรนด์ว่า Argigle เป็นแบรนด์เครื่องสำอางนะคะ ที่สามารถปรับเปลี่ยนได้ทุกอย่าง เหมือนนักวิทยาศาสตร์ที่ชอบการทดลองเรียนรู้ อ่า อันนี้ก็เป็นแนวคิดของครูหมงเนาะ ค่ะ ต่อไปนะคะคือ สอง กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ตัวอย่างนะคะ กลุ่มเป้าหมายของแบรนด์ตัวอย่างของครูหมงเนี่ยก็จะเป็นเพศหญิง อายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปี ชอบดูแลตัวเอง รักสวยรักงาม ชอบทดลองสิ่งอะไรใหม่ๆเนาะ ต่อไปภาพลักษณ์ของแบรนด์ ภาพลักษณ์ของแบรนด์ตัวอย่างนะคะ ก็จะกำหนดให้เป็นเป็นมิตร แล้วก็มีความสนุกสนาน แล้วก็รวมถึงมีความมั่นใจ แล้วก็มีความเฉลียวฉลาดนะคะ นักเรียนลองนึกถึงภาพลักษณ์ของแบรนด์ของนักเรียนดูสิคะว่าอยากจะให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยเป็นแบบไหน แล้วก็ลองกำหนดมาสัก สาม อย่าง ก่อนนะคะ ค่ะ สี่นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเอกลักษณ์ของแบรนด์ค่ะ ก็เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ เอกลักษณ์ของแบรนด์เนี่ยเราควรที่จะเป็นของตัวเองนะคะ ไม่ให้ซ้ำกับคนอื่น เพื่อที่จะป้องกันมีปัญหาทางด้านกฎหมายด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทวนเรื่องพื้นฐานการออกแบบโลโก้กันก่อนนะคะ หนึ่งเลยคือแนวคิด สองคือกลุ่มเป้าหมาย สามคือภาพลักษณ์ และสี่คือเอกลักษณ์ค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ ก็จะนำทั้งสี่ข้อนี้เนี่ยไปออกแบบโลโก้เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักเรียนได้ชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ ก็จะมาสาธิตการออกแบบโลโก้นะคะ ของแบรนด์ Angigle นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราเขียนไว้ก่อนก็ได้นะคะว่าแบรนด์ของเราเนี่ย ชื่อแบรนด์อะไร เป็น เครื่องสำอาง เครื่องสำอาง และวิทยาศาสตร์ ทีนี้เนี่ยเราลองกระจายออกมาว่าคำว่าวิทยาศาสตร์ที่เป็นจุดเด่นของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อะไรบ้างที่พอจะเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์ ก็มีบีเกอร์ มีที่วัดอุณหภูมิ อ่า เราลองวาดคร่าวๆก่อน แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะดูว่าแบรนด์ของเราเนี่ยเป็นเครื่องสำอาง มีอะไรบ้าง นักเรียนเนี่ยอาจจะลองเขียนของตัวเองเป็นแบบนี้ดูก่อนก็ได้นะคะ เพื่อที่เราเวลาเราออกแบบเนี่ยมันจะได้ชัดเจนมากขึ้นเนาะ ต่อไปเราก็จะมีการเขียนภาพลักษณ์เป็นมิตร สนุกสนาน มั่นใจ ฉลาด อ่า ถ้าเราใช้ฟอนต์ที่ค่อนข้างที่แข็งเกินไปอย่างเช่นแบบนี้ ฟอนต์แบบเหลี่ยมๆ อันนี้อาจจะดูไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ ถ้าเราใช้ฟอนต์ที่เป็นแบบนี้ มันก็จะดูยังอาจจะไม่ใช่ความวิทยาศาสตร์มากนักเนาะ คุณครูก็จะลองคิดดูต้องลองคิดให้ถี่ถ้วนนะคะ ให้ถี่ถ้วนเลย แล้วคุณครูก็จะได้ออกมาประมาณนี้ นักเรียนต้องลองคิดดูนะว่าอยากจะให้แบรนด์ของตัวเองเนี่ยเป็นออกมารูปแบบไหน ตัวตีเราจะทำยังไงดี อ่า ประมาณนี้ ของคุณครูเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ดูค่อนข้างเรียบๆมินิมอลนิดนึงนะคะ นักเรียนก็ต้องหาจุดเด่นแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวเองให้เจอนะ อาจจะใส่กรอบเพื่อตีไว้ว่าอันนี้นะคือแบรนด์ของเรา สีที่ใช้ก็น่าจะเป็นโทนน้ำเงิน โทนชมพูนี้ หรืออาจจะเป็นโทนม่วง อ่า ประมาณนี้ นักเรียนนะคะก็สามารถประยุกต์ใช้นะคะ อาจจะลองเขียนว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเกี่ยวข้องกับอะไรบ้าง มีอะไรบ้าง หนึ่ง สอง สาม เนาะ แล้วก็เขียนไล่ลงมา แล้วก็เอามาบวกกับ ตัวภาพลักษณ์ ตัวภาพลักษณ์อันนี้นะคะ ที่เป็นจุดสำคัญของเราเนาะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ ก็จะขอตัวไปทำโลโก้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลลัพธ์ของโลโก้แบรนด์อันกิเกิลเนี่ยจะออกมาเป็นแบบไหนกันค่ะ ทาดา อ่า งานของครูหมงก็เสร็จแล้วนะคะ โลโก้ที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ โดยสีเนี่ยครูหมงก็จะใช้เป็นสีสีม่วง สีชมพู สีฟ้า แล้วก็สีเทาค่ะ โดยสีทั้งสามสีเนี่ยเป็นสีที่ได้จากการ คิดไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนว่าครูหมงชอบมากที่สุดนั่นเอง จริงๆไม่ใช่นะ จริงๆก็เป็นสีที่สื่อถึงความเป็นวิทยาศาสตร์ อาจจะมีมีการทดลองเอามาจากอวกาศอะไรประมาณนั้นค่ะ นะคะ โดยอักษรที่ครูหมงใช้เนี่ยก็จะมีความเรียบง่ายนะคะ ไม่หวือหวา แต่ว่ายังมีความขี้เล่นสนุกสนาน แล้วก็มีตัวบีเกอร์ ตัวบีเกอร์นะคะ ก็จะได้มาจากการเป็นสัญลักษณ์ของวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่ง เป็นอุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ อ่ะนักเรียนนะคะ ก็สามารถไปประยุกต์ใช้ได้ว่าของนักเรียนเนี่ยเป็นแบรนด์เกี่ยวกับอะไร อยากจะใช้สัญลักษณ์หรือว่าเอกลักษณ์ยังไงนะคะ ค่ะ นักเรียนนะคะ ก็อย่าลืมนำเอาพื้นฐานการออกแบบโลโก้ชิ้นนี้นะคะ ไปใช้ในงานของนักเรียนได้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูหมงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education